สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับน้องปู DIY นะคะ วันนี้เราจะมาถักที่คาดผมลายดอกทานตะวันน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราใช้ถักกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องปูใช้เป็นเข็มทองเบอร์5/0นะคะ แล้วก็มีไหมพรม cotton soft นะคะ ขนาด 2 มิลนะคะ หรือว่าประมาณ 4 พายนะคะโอเค วันนี้เราใช้กันอยู่ 3 สีนะคะ สีเหลืองเข้มแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักกันที่ตรงกลางของดอกทานตะวันก่อนเลยนะคะโอเคในส่วนของตรงนี้เราจะเลือกสีน้ำตาลก่อนหรือสีเขียวก่อนก็ได้นะคะ จะเป็น จุดเริ่มต้นที่เป็นแพ็คเดียวกันนะคะ ค่ะแล้วก็จะเริ่มกันที่พันด้ายเป็นห่วงวงกลมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มควักไหม ลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่1ค่ะ แล้วก็แทงลงไปใน magic ring ตรงนี้นะคะ ถัก single crochet ค่ะ เราจะถัก single crochet ทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ โอเค พอเราถักครบ 6 ครั้งแล้วเราจะมาดึงไหมด้านล่างนะคะ ตรงนี้ชิดให้แน่นเลย ค่ะ วนกลับมาค่ะ แล้วเราก็จะทำการเชื่อมนะคะ ไปต่อแถวที่ 2 จุดเชื่อมก็จะเป็นจุดด้านบนหัวหลักแรกตรงนี้นะคะ โอเค ก็แทงลงไปเลย ในส่วนของไหมตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้น้องปูจะถักทับไปด้วยนะคะ ก็เอามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะ ควักไหมขึ้นมา ค้างไหมไว้บนเข็ม2เส้นนะคะ แล้วก็ รวบผ่านนะคะ ตรงนี้นับเป็น1หลักนะคะ ตรงนี้น้องปูจะทำการกลัดเลยนะคะ 1แล้วก็แทงลงที่จุดเดิมนะคะ ควักไหมขึ้นมา ค่ะ แล้วก็2นะคะ ก็เราถัก2 single crochet ลงในหลักเดียวกันนะคะ หรือว่าเป็น V นั่นเองนะคะ แล้วก็ next ค่ะ เราจะถัก2 single crochet ลงในหลักเดียวกันนะคะ ทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ โอเค 3 4 next 5 6 next 7 8 นะคะ next 9 10 ค่ะในส่วนของปลายไหมตรงนี้ที่เราถักทับมานะคะ ถักมาได้สักระยะเราตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ ด้านบนหัวหลักสุดท้ายค่ะ 11 12 โอเค เราก็จะได้ทั้งหมด 12 หลักนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการเชื่อมนะคะ ในส่วนของการเชื่อมตรงนี้เราจะดึงไหมขึ้น อันนี้น้องปูจะตัดเลยนะคะ แล้วเราก็ดึงไหมขึ้นแบบนี้ โอเค แล้วก็มาดูตรงจุดที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเอา mark ออกนะคะ ทำการ แทงเข็มเข้าไปจากฝั่งด้านหลังแบบนี้นะคะ ควักปลายไหมตรงที่เราตัดลอดผ่าน ค่ะ ดึงไปด้านหลัง แล้วเราก็จะมาแทงตรงนี้นะคะ ตรงด้านบนหัวหลักตรงนี้ ที่เราตัดไหมนะคะ แล้วก็ทำการควักไหมไปด้านหลัง โอเค ค่ะ ดึงให้แน่นแบบนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักมารวมกันนะคะ เป็น1หลักตรงนี้ โอเค ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่าเราครบทั้งหมด 12 หลักไหมนะคะ ตรงนี้จะนับเป็น1นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 นะคะ หลัก ครบนะคะ 12 หลัก ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ อีกชิ้นหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำการประกบคู่นะคะ สำหรับสีน้ำตาลอันนี้จะดูเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นไหมมันขนาดเล็กกว่านิดนึงนะคะ แต่ที่จริงแล้วก็คือถักเท่ากันนะคะ แพทเดียวกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของการเชื่อมเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะถักต่อนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะถักสีเหลือง เรามาดูฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านหลังนะคะ อันนี้น้องปูจะหันฝั่งด้านหน้าของสีน้ำตาลออกมานะคะ สีด้าน สีเขียวก็หันฝั่งด้านหน้าออกมานะคะ ฝั่งด้านหลังแบบนี้ประกบเข้าหากันนะคะ โอเค แล้วก็ทำการเชื่อมได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องปูแทงจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ทะลุไปอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ นี่ คู่กันแบบนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็ ทำการถักสีเหลืองเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ในส่วนของการถักเชื่อมน้องปูจะเหลือปลายไหมไว้ด้านล่างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมด3โซ่ค่ะ 1 2 3 เราจะทำการพันหัวเข็มทั้งหมด2ครั้งนะคะ แล้วก็แทงด้านบนหัวหลักถัดมานะคะ ก็จะเป็นด้านบนหัวหลัก next ถัดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็แทงทะลุมาด้านบนหัวหลัก next ด้านหลังนะคะ ในส่วนของปลายไหมที่เรา เหลือไว้ด้านล่างตรงนี้น้องปูจะถักทับมาด้วยนะคะ ก็วางไว้ด้านบนเลย โอเค ควักไหมขึ้นมา ค้างไหมไว้บนเข็มนะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่านทีละ2เส้นค่ะ 1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะคะ เราถัก triple crochet ก็คือพันหัวเข็ม 2 รอบแบบนี้นะคะ เราจะถัก triple crochet ลงไปในหลักเดียวกันทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆถักอีก 3 ครั้งนะคะ แบบเดียวกันเลย ดึงไหมขึ้นนะคะ ควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วง 1 2 แล้วก็ 2 นะคะ ค่ะ โอเค พันหัวเข็ม2รอบลงแทงที่จุดเดิม 1 2 3 พันหัวเข็ม2รอบแล้วก็แทงที่จุดเดิม 1 2 3 โอเคค่ะ แล้วเราก็จะทำการถักขึ้นโซ่3โซ่นะคะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็แทง next นะคะ ด้านบนหัวหลักถัดมานะคะ ก็จะเป็นฝั่งด้านนี้ แล้วก็แทงทะลุไปอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ด้านบนหัวหลักถัดมาเหมือนกัน โอเค ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ โอเค แล้วก็ถักขึ้นโซ่3โซ่ค่ะ 1 2 3 พันหัวเข็ม1ครั้ง 2 ครั้ง next นะคะ แทงด้านบนหัวหลักถัดมา ทะลุมาอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถัก triple crochet ทั้งหมด4ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถักขึ้นโซ่3ค่ะ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ next นะคะ แทงด้านบนหัวหลักถัดมา แล้วก็แทงทะลุไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ทำการควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่3เหมือนเดิมเลยค่ะ 1 2 3 ค่ะ แล้วเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ วนรอบนะคะ เราจะได้ทั้งหมด6กลีบนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในส่วนของจุดเชื่อมตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราถักมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ปลายไหมตรงจุดเริ่มต้นของเราที่เราถักเชื่อมนะคะ ตรงนี้เราสามารถยัดเข้าไปตรงกลางได้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ค่อยถักทับนะคะ มันก็จะเป็นพองๆหน่อยนะคะ หรือว่าใครอยากให้ตรงช่วงกลางพองหน่อย เราสามารถยัดใยไหมได้นะคะ แต่อันนี้คือน้องปูไม่ได้ยัดใยไหมเนาะ แต่ว่าจะยัดตัวไหมพรมนะคะ เข้าไปนิดนึง โอเคค่ะ แล้วเราก็ถักต่อนะคะ ค่ะพอเราถักมาถึงกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาจบงานกันนะคะ ในส่วนของการ จุดเชื่อมนะคะ จบงานนะคะ เราจะแทงหลักเดียวกันกับจุดเริ่มต้นที่เราขึ้น3โซ่ตรงนี้นะคะ นี่เราจะแทงลงไป ที่เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ควักไหม ขึ้นมา แล้วก็ควักไหมลอดผ่านไหมที่อยู่บนเข็มนะคะ ก็คือการซีเชื่อมเลยนะคะ แล้วก็ควักไหมอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงไหมขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการ ตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้น้องปูจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่า จะให้เพื่อนๆถักจนครบ แล้วก็เดี๋ยวน้องปูจะสอนถักในส่วนของการเชื่อมต่อกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเราจะวัดขนาดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าดอกทานตะวันของเราขนาดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ6 เซนติเมตรนะคะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงน้องปูจะวัดขนาดนะคะ ที่เราถักมาทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูว่าความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 34-35 เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าน้องปูจะต่อให้เพื่อนๆดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น 7 ชิ้นนะคะ ก็ความยาวก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา มาทำการถักเชื่อมนะคะ ในส่วนของการเชื่อมนะคะ ตรงนี้น้องปูจะถักมาทั้งหมด 1 2 3 4 4 กลีบนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ 3 โซ่นะคะ หรือว่าเราจะเชื่อมตอนที่ขึ้นกลีบที่2ก็ได้นะคะ อันนี้แต่ว่าอันนี้คือน้องปูไม่อยากรื้อถอยกลับไปเยอะนะคะ ก็เลยรื้อกลับมา2แถวนะคะค่ะ แล้วก็ จะทำการเชื่อมนะคะ ในส่วนของการเชื่อมก็จะเชื่อมในส่วนของ 1 2 3 4 นะคะ ก็จะเป็นกลีบตรงกันข้ามกับตรงนี้นะคะ หรือว่าเรา นี่ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง โอเค อันนี้ก็หันมาฝั่งสีน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็จะมานับนะคะ ในส่วนของการนับนะคะ เราก็จะนับด้านบนหัวหลักนะคะ ที่เป็น triple crochet นะคะ ก็จะเป็นด้านบนหัวหลักตรงนี้นะคะ โอเค เราก็จะแทงไป ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ ควักไหมลอดผ่าน แล้วก็พันหัวเข็ม2รอบค่ะ next นะคะ ควักไหมขึ้นมานะคะ ถัก triple crochet เหมือนเดิมเลยนะคะ ปกติ แล้วก็ next นะคะ เราก็จะแทงถัดมานะคะ ด้านบนหัวหลัก triple crochet ถัดมานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน พันหัวเข็ม2รอบ ค่ะ แทงที่จุดเดิมนะคะ And then next นะคะ แทงด้านบน แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน พันหัวเข็ม2รอบ ถักที่จุดเดิม ค่ะ แล้วก็ด้านบนหัวหลักสุดท้ายค่ะ triple crochet หัวหลักสุดท้าย แทงด้านบน แล้วก็ ควักไหมลอดผ่าน พันหัวเข็ม2รอบ แทงที่จุดเดิมนะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็ ถัก 1 2 3 นะคะ ในส่วนของการเชื่อมของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ถักต่อได้เลยนะคะ next นะคะ ควักไหมลอดผ่านค่ะ ถักขึ้นโซ่3 1 2 3 พันหัวเข็ม2รอบ แล้วก็ next ถัก4 triple crochet เหมือนเดิม แล้วก็เชื่อมนะคะ ดึงไหมขึ้นแล้วก็ตัดด้ายได้เลยนะคะ ก็ทำการเย็บ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการถักสายกันต่อนะคะ ของฝั่งด้านนี้กัน ค่ะ ในส่วนของการถักสายนะคะ น้องปูจะถักสายที่ให้มันมีดีเทลแบบเหมือนเป็นใบไม้นะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย สวยมาก อันนี้ชอบมากนะคะ เพิ่งเคยถักแบบลายนี้ครั้งแรกเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาทำการถักเลยนะคะ ตรงนี้น้องปูจะทำการเชื่อมด้านบน หัวหลัก ตรงนี้นะคะ หัวหลัก triple crochet แรกตรงนี้ แล้วเราก็เหลือไปไหมไว้ด้านล่างนะคะ ควักไหมลอดผ่าน ถักขึ้นโซ่ แล้วก็ next แทงด้านบนหัวหลักถัดมา ควักไหมค้างไว้บนเข็ม next ควักไหมค้างไว้บนเข็ม แล้วก็ next ที่4นะคะ ควักไหมค้างไว้บนเข็มนะคะ เราจะมีไหมบนเข็มทั้งหมด4เส้นนะคะ แล้วก็ทำการรวบนะคะ โอเค ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ถักขึ้นโซ่ไปทั้งหมด2โซ่ค่ะ1 2นะคะ แล้วเราก็จะวนกลับมาแทงตรงนี้นะคะตรงด้านบนห่วงโซ่แรกตรงด้านล่างห่วงโซ่แรกนะคะแทงลงไป2เส้น แบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา ถัก single crochet นะคะ นับเป็น2นะคะเมื่อกี้เราขึ้นไป2ใช่ไหมคะแล้วก็3 4แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะวนกลับมาแทงตรงนี้แทงไป2นะคะ ลอดผ่าน ค่ะแล้วก็จะได้เป็นหยักแบบนี้นะคะ5 6นะคะแล้วก็วนกลับมาแทงห่วงโซ่ด้านล่าง แทงไป2นะคะ แล้วก็นับไปค่ะ7 8นะคะแล้วก็แทงด้านล่าง9 10นะคะ น้องปูจะถักความยาวห่วงโซ่ไปทั้งหมด40นะคะ